ลำดับที่ห้าสิบเอ็ดขอเรียนเชิญพุทธสมาคมจังหวัดนครปฐมครับ ลำดับต่อไปท่านวันชาติวงศ์ชัยชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมประธานในพิธีจะถวายเครื่องราชสักการะพุ่มทองพุ่มเงินที่โต๊ะหมู่บูชาที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพตามลำดับ ลำดับต่อไปประธานในพิธีจุดเทียนชัยครับ ต่อไปประธานในพิธี ต่อจุดเทียนชัยครับ ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีประจำที่แท่นเกียรติยศ และต่อเทียนให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้ร่วมพิธีตามลำดับครับ ครับและขอให้ผู้เข้าร่วมพิธีที่อยู่ในแถวจุดเทียนได้แล้วครับ และเจ้าหน้าที่ปิดกระแสไฟฟ้าแสงสว่างครับ ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีต่อเทียนให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้ร่วมพิธีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปประธานในพิธีจะกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวันชาติวงศ์ชัยชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยปวงพระสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ และที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปกครองพระราชอาณาจักรสยามรัฐสีมา ด้วยทศพิธราชธรรม นำความรุ่งเรืองไพบูลย์มาสู่มวลพระสกนิกร อย่างเสมอหน้า ทรงนำหลักธรรมทางศาสนา ทางการปกครอง และหลักธรรม มาประพฤติปฏิบัติ ต่อพระองค์ ให้เป็นแบบอย่างแก่ราษฎร และทรงส่งเสริมให้พระสกนิกร นำหลักธรรมต่างๆดังกล่าว ไปใช้ให้เกิดผลดี ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ พระสกนิกรชาวไทย ต่างปลาบปลื้ม และเทิดทูนใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นนักคิด และนักปฏิบัติ ทรงเป็นทั้งแรงบันดาลใจ และความหวังของคนไทย ทั้งในยามปกติและในยามปิติยินดี ในยามประสบทุกข์ พระปรีชาสามารถของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทั้งทางด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ด้านการดนตรี การกีฬา เทคโนโลยี และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อน และนำประโยชน์สุขอันยั่งยืนมาสู่ประสบนิกร ประเทศชาติและสังคมไทยสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่รุนแรง หลายครั้งหลายหน ด้วยพระบุญญาบารมี จนเป็นที่ประจักษ์แจ้ง แก่ปวงชนชาวไทยไปจนถึงนานาประเทศทั่วโลก นับเป็นบุญของคนไทยที่ได้เกิดมาภายใต้ร่มพระบารมีของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งพระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่เปี่ยมล้นด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาญาณ พระเมตตากรุณา และพระวิริยภาพ ที่งดงามสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสกนิกรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ กล่าวตามผมพร้อมกันด้วยเสียงอันดังนะครับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จ
แห่งสมเด็จ
พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
และประทานพร
และประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนพรรษายิ่งยืนนาน
มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่พระสกนิกรชาวไทย
แก่พระสกนิกรชาวไทย
ตลอดจีรัตติติการเทิน
ตลอดจีรัตติติการเทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกา นพพระภูมิบาทปุญญาดิเรก เอกบรมมาจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล ทาคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุข สารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหาฤทัย หยุดจะถวายชัย ชัยโย